สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้สิไปพาไปเบิ่งแม่ใหญ่หน่อยครับ ตัดปีกล้วยครับ แม่ใหญ่น้อย <laughs> ใส่แม่ใหญ่หน่อย ต้นนี้ โอ้ย บ่มีปีเลยเนี่ย ตัดไปแล้ว แม่ใหญ่หน่อยตัดไปแล้วครับพี่น้องครับ ตอก็มีพี่น้องเอ้ย ใช่แล้วปะนี้ ใช่ครับ ใช่แล้วแม่ใหญ่หน่อย ตัดเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเลยปีกล้วย
เดี๋ยวสิไปหาตัดก่อนบัดนี้
ไปแม่ใหญ่หน่อยตัดปีกล้วย เห็นบ่ครับ ย่อยอยู่สดสดเบ้ยเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บรรยากาศของบ้านสวน ความอบอุ่นของครอบครัวนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ของการที่จะสร้างฐานสถาบันครอบครัวให้มีความเป็นปึกแผ่นครับ กิจกรรมในครอบครัว การออกกำลังกาย เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงครับ จิตใจก็ผ่อนคลาย ไม่เครียดครับ วันนี้สิมาตีแบดกับน้อง น้องหยังลูก น้องใบเตย แล้วก็น้องหม่อนไหม ไปตีแบดนำกันครับ เออ เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหม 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 ให้มันถึก ได้มา เอาไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีหยังในลูก
วันนี้มีปลา มีปลา
มีปลา ไข่
ไข่
ขาลงลูก
ตำถั่ว
ตำถั่ว อิหยังนี่
ผัดเห็ด
โอ้ย เป็นตาแซ่บ ค่ะ กินข้าวแลงนำกันครับ อันนี้น้ำปลาเอาไว้ปรุง
<laughs>
นะครับ
หม่อนไหมเอาไข่ ตักไข่มา
เดี๋ยวลืมล้างมือ เดี๋ยว
โอ้ ปลา
กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวแม่แกะให้ จะได้โตเป็นสาว
แม่กูลองหนูมา
รักค่ะ
กูรักหนูมา
วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ กินข้าว กินข้าวกับหยังพ่อ
หืม
กินข้าวกับหยัง
ยังปิ้งปลา
แซ่บอยู่บ่
มีแอนอยู่บ่ งามละกินข้าว กินข้าวมันพอ แอน ปิ้งปลา ลาบหมู
ต้มไข่
นี่หยังอันนี้ บ่จักชื่อ ผัดเผ็ด ตำบักถั่ว
เอาเตยมากิน คุณตา คุณตา
สวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอให้ทุกท่านจงสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ